ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 มิถุนายน โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไป ชมกันเลยใบนี้ครับแนวทางเด่น เด่นเหนือ ก็แบ่งปัน 01 01 01 อดีตที่แล้ว 12 ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน 01 ต่อไปครับผมใบนี้ก็ท่านรัชนกสรุปชุดบน 049 409 แล้วก็ 445 490945 ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันแนวทางเด่นบนล่าง 3 4 7 เน้น 6 ตัวเดียว 3 6 4 6 7 6 นะ 3 6 4 6 7 6 ท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน 3 ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อย แบบ 7 ตัวหลักร้อยแบบ 7 ตัว 7056134 7056134 ก็แบ่งปัน 7 ตัวให้ พิจารณา 7ตัวนะท่านผู้ชมนะก็ขอบคุณอย่างมาก อดีตที่แล้วก็ผ่าน อดีตที่แล้วก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ หลักสิบ แบบ7ตัวนะ6 7 8 9 0 1 2 6 7 8 9 0 1 2ก็แบ่งปัน7ตัวนะแบ่งปัน7ตัวให้ พิจารณาอดีตที่ผ่านมาก็ สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 7 8 9 0 1 2ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักหน่วย แบบ7ตัวนะแบบ7ตัว7 1 2 4 6 8 9 7 1 2 4 6 8 9นะ ก็แบ่งปัน7ตัว ให้พิจารณา หลักหน่วย อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้ คัดชุดโต๊ด3ตัวนภัส แจ่มจรัสศรี ด้วยตัวเด่นเพชรบูรณ์ นะด้วยตัวเด่นเพชรบูรณ์ ก็ แบ่งปัน406 407 409นะท่านก็ คัด ชุด ขีดเส้นใต้สีแดงนะท่านผู้ชม คัด ชุด3ตัวนภัส แจ่มจรัสศรี โดยตัวเด่นของเพชรบูรณ์เนาะเพชรบูรณ์ โดย702ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางกุ้ง110หน่วยแบบ4ตัว110หน่วยแบบ4ตัว ก็แบ่งปัน0 2478 0 2 4 7 แล้วก็8นะ ก็แบ่งปัน5ตัว แบ่งปัน5ตัวให้ พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ชุดคัด3ตัว2ตัวบน0 4 2 0 5 8 7 4 5 0 4 5 9 4 5 4 2 4 5 5 8ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ครับผม เป็นแนวทาง ติ๊ก แนวทางติ๊ก เบ่งปันวิ่ง6ตัวเดียว ชุด968 869 689 860 คู่6 8 6 9 8 9 6 0 8 6 9 6 9 8 0 6 6 8 8 6 9 6 8 บนล่าง6 9 9 6 8 6 9ท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับเต็มรอสนชนเต็ม110หน่วยชน เบ่งปันเต็ม2 4 6 9เบ่งปันเต็ม2เต็ม4เต็ม6เต็ม9ก็แบ่งปัน4ตัว4เต็มนะ4ตัว4เต็ม เต็มรอสน110หน่วยชน ทัน K13 กับ อีกท่านหนึ่งนะ รวมชน ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันแนวทันบน292 294 295 296 92 94 95 96ล่าง52 54 56 5 59วิ่งบน9วิ่งล่าง5ขอบคุณมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันในฐานชุด3ตัว อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม657 658 557 558และก็578นะแบ่งปัน5ชุด แบ่งปัน5ชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ฟางฟางข้าวฟางเด่น4คู่42 43 48เน้น45 46ชุดเดียว845ฟางฟางข้าวฟางเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้ว2ตัวบนผ่าน3ตัวผ่าน2ตัวล่างผ่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะแนวทางใหม่นี้ครับ แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปัน2ตัว04 504 79 04 504 79นะท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน ให้พิจารณาอีกแล้วนะโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังท่านผู้ชม ใบนี้ครับมะม่วนเบ่งปัน55 56 579 57 589 58 557 59 556ท่านผู้ชม มะม่วนเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ รัชนก ดับบนตัวเดียว แบ่งปันดับ7ตัวเดียวนะดับ7ตัวเดียวเนาะ ดับ7ตัวเดียวนะท่านผู้ชม ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัวให้พิจารณา ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม